ครับ ก็ออกมาทำงานทำการไม่อย่างเคยพี่น้องเอ้ยจับจิ้งช่างหรือว่าปลากระตะ เนี่ยวันนี้ก็มาเพื่อนเขาวางกันไปหมดแล้วเนาะแต่เราไม่ได้วาง ก็ทำแกงพี่น้องเอ้ย เราก็ได้มั่ง หกสิบกว่าถ่ายพี่น้องเอ้ยเรา เพื่อนก็วางอยู่ทางนี้ เราก็วางแล้วพี่น้องวางโอ้โหใหญ่อวนก็ใหญ่ลำนี้เรือก็ใหญ่ เรือก็ใหญ่อวนก็ใหญ่ เราอวนเรือเล็กอวนเล็ก อวนเราดูพี่น้องเป็นลายลายเลยนี่ <laughs> เท่ากับสนามบอลเลย อวนก็ อวนก็มันก็สนามบอลเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่จริงๆเรือก็ลำใหญ่ด้วย เรือเราลำเล็ก แต่อวนเล็ก <laughs> นี่อวนเราเท่ากับสนามบอลนั่นหนึ่งเลยพี่น้องเลย นี่การทำมาหากินพี่น้องเอ้ยกันป่าขึ้นอยู่ตรงไหนก็มารวมตัวกันเต็มอย่างนี้แล้วก็มีวิทยุแล้วก็โทรบอกกัน แล้วเราก็วิ่งมาคนไหนพบมาก่อนเขาก็โทร เรียกวิทยุเลือกแล้วเราก็มา อ่า มาแล้วเราก็มาหาใครได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็แล้วแต่ดวง <laughs> วันนี้เต็มอยู่ตรงนี้หมดเลยพี่น้องเลย ในทะเลต้องรักกัน ก็ใครพบก่อนก็ได้ก่อนก็ได้มาที่หลังก็ได้วางที่หลัง เรามาหลังเพื่อนลำนั้นก็ตักเสร็จแล้ว ลำนู้นก็ยังตักกันอยู่เลยนู่นพ่วงกันอยู่เลยนู่น น็อกแล้วลำนู้นช่วยกันตักอยู่แล้วนะ เรามาได้ อวนใหญ่ก็ได้ตัวได้มากอวนนุ่ยก็ได้นุ่ย บางลำก็ได้มากบางลำก็ไม่ได้เหมือนกันพี่น้องเอ้ยดวงใครดวงมันน้ำทะเล ดวงใครดีก็ได้ดวงใครไม่ดีก็อด เราก็มาทีหลังเพื่อนไม่รู้จะได้ไหมวันนี้ <laughs> ได้แล้วแต่ว่าวางที่หนึ่งเมื่อเช้าได้หกสิบถ่ายสบายใจแล้ว ดีกว่าวิ่งเรือเปล่าๆลงบ้าน บางลำก็ได้มากวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ไม่ แต่ว่าหาก่อนยังไม่วันยังไม่ค่ำทีพี่น้องเอ้ย ต้องเป็นโอกาสของเรามั่ง วันไม่ตกดินที่ไม่เป็นไรยังหาได้อยู่ สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับที่เข้าชม